ลงทะเบียนเรียนมสธนะครับผม เราก็อันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับผมการลงทะเบียนเรียนอันนี้คือของการเขียนเสร็จแล้วนะครับผมนี่เขียนเสร็จแล้วก็หน้าตาอย่างนี้นะครับผมอย่างอันเนี้ยผมยกตัวอย่างคือผมจะลงทะเบียนหนึ่งทับหกสี่นะครับผมแล้วก็ลงสามวิชาลงได้สามศูนย์ลงสามวิชานะครับซื้อหนังสือหมดเลยนะครับผมนี่คือวิชาที่ลงอ้าวต่อไปเรามาดูว่าทำไมถึงเขียนออกมารูปแบบนี้นะครับก่อนอื่นนะครับผมเราก็ไปเอาใบมาข้อสิบห้าก่อนนะครับมาอย่างไงครับผม search กันเลยครับใน Google นะครับ search คำว่ามสธเอกสารมสธครับพอ search ปุ๊บคลิกอันนี้นะครับผมคลิกอันนี้เข้ามาปุ๊บอ่าเราก็มาเข้าอันนี้นะครับมาที่ข้อสิบห้านะครับผมก็แบบฟอร์มการลงทะเบียนเรียนนะครับผมนี่ก็เลือกอันนี้มันก็เปิดหน้านี้ขึ้นมานะครับก็จะได้เอกสารมาแล้วนะครับผมมสธสิบไอ้นี่ที่จ่ายธนาคารและไปรษณีย์ครับจ่ายได้กันด้วยหลายธนาคารนะครับผมต่อไปจะไปดาวน์โหลดคู่มือการลงทะเบียนเรียนนะครับผมหรือใครมีแล้วเปิดดูก็ได้ครับผมก็จะ search ใน Google นะครับเขียนว่าลงทะเบียนนะครับผมพิมพ์ว่าลงทะเบียนเรียนมสธพอ search Google มาปุ๊บมันก็มาลงล่างๆล่างๆล่างๆแล้วก็เลือกคำว่าดาวน์โหลดคู่มือการลงทะเบียนเรียนนะครับมันก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมานะครับอ่าพอเปิดหน้านี้ตะกี้ผมปิดไอ้หน้าก่อนครับเพื่อไม่ให้ลงมวยตะกี้นี่นะครับ search คำว่า Google นะครับ Google ลงทะเบียนเรียนมสธปุ๊บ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 มาลงคำว่าดาวน์โหลดคู่มือการลงทะเบียนเรียนนะครับเสร็จปุ๊บเราก็มาเลือกคู่มือการลงทะเบียนภาคหนึ่งทับหกสี่นะครับผมนี่ก็จะเปิดเอกสารนี้ครับตอนนี้ก็จะมีด้วยกันใบลงทะเบียนเอกสารต่อไปก็คือเราต้องดูว่าเราเรียนเอกอะไรสาขาวิชามสธไม่ได้เรียกคำว่าคณะนะครับเรียกสาขาวิชานะครับหรือวิชาเอกอะไรอย่างนี้นะครับผมต่อไปเราจะหาหลักสูตรหายังไงนะครับผมให้พิมพ์คำว่าสมัครเรียนมสธนะครับปุ๊บก็ search มานะครับอืมพอ search มาเสร็จมาไงครับผมลงลงลงมาจะมาเจอคำว่าละเนี่ยอันนี้ครับ stou dot ac dot main นะครับ apply นะครับผมคลิกมาเลยอืมพอคลิกมาเสร็จแล้วก็ปึ๊บ คลิกเสร็จนะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ ตอนนี้หน้านี้มันจะมีส่วนสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ ผมค่าต้องการเข้ามาเนี่ย apply เนี่ย จะมีคำว่าหลักสูตรปริญญาตรีให้คลิกมาหลักสูตรปริญญาตรีนะครับ ตามภาพเลยครับผม ตอนนี้หลักสูตรอ่ะจะมีการคือปีปัจจุบันคือ หกสี่ ถ้าใครปีปัจจุบันจะ หกสี่ นะครับ ถ้าหลังปัจปีปัจจุบันให้ดูเพิ่มเติมนะครับ จะคลิกให้ดู ถ้าคนเรียนปี หกสี่ ก็คือก็มาดูตรงนี้นะครับผม นับปีนี้ แต่ว่าตอนนี้คือการในการยกตัวอย่างคือการลงทะเบียนเรียนภาคหนึ่งทับหกสี่ เพราะฉะนั้นนักศึกษาใหม่ที่ปีการศึกษาสองลงหนึ่งทับหกสี่ไปแล้วก็ไม่ต้องลงครับผม รออีกทีสองหกสี่นะครับผม ก็มาดูตัวอย่างในนี้ได้นะครับผม ส่วนคนที่ไม่ใช่รหัสหกสี่หรือรหัสเก่านะครับผม ก็จะมาดูตรงที่คลิกดูเพิ่มเติมนะครับ พอคลิกดูเพิ่มเติมปุ๊บ เราต้องเรียกให้ถูกนะครับว่านี่ปีหกสามนะครับ ดูยังไง ดูว่าเราตอนสมัครเนี่ย เราสมัครเข้าปีการศึกษาไหน เอาง่ายๆ ดูรหัสนักศึกษาสองตัวแรกละกัน ถ้าหกสามก็ดูปีหกสาม ถ้าอ่ะสมมุติรหัสหกศูนย์อย่างเงี้ย อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นหกศูนย์นะครับผม ก็ดูตรงนี้ อย่างนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นนักศึกษาปีหกสามแล้วกันนะครับผม อ่า ตอนนี้ถ้ามันเลือกไปแล้วมันจะไม่มีนะครับ หกสาม เราต้องแบ็กกลับมาก่อนนะครับผม เดี๋ยวใครจะหาไม่เจอมันก็เปลี่ยนเป็นคอร์สตรงนี้นะครับผม อ่า ตอนนี้เป็นหกสามอยู่นะครับ แต่เลขตัวนี้อาจจะไม่เปลี่ยนนะครับผม ผมขอยกตัวอย่างเป็นสาขาวิทยาการการจัดการนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมขอ อันเนี้ยเดี๋ยวผมขออธิบายคร่าวๆ คือทุกเอกอะเข้ามาก็คล้ายๆอย่างเงี้ย แล้วแต่ปีที่เข้าไป สังเกตว่าตรงนี้มันจะเขียนว่าของปีหกสามนะครับผม ของวิทยาการการจัดการ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมา อันนี้ผมขอยกตัวอย่างแล้วกันนะครับผม ของเอกการเงินแล้วกันนะ อ่า การเงินก็จะมีโครงสร้างคร่าวๆ คือทุกทุกหน้าจะคล้ายๆกัน คือว่าอันแรกเนี่ยจะเรียกว่าโครงสร้างวิชานะครับผม อ่ะขอคลิกให้ดูไว้ก่อนแล้วกัน ก็จะมีว่าก็เหมือนในตอนระเบียบการการสมัครเรียนก็บอกว่าใช้วุฒิอะไรเนี่ย ต้องเรียนวิชาอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะมีอยู่แล้วในระเบียบการนะครับผม อันนี้ขอไม่เอ่ยถึงแล้วกันนะ ปิดไปก่อน เสร็จปุ๊บ ผมขอดูอ่าแนวการจัดโปรแกรมอันนี้เป็นอันที่สองนะ อันนี้สิ่งที่เราต้องมาดูในการลงทะเบียนเรียน อันนี้ผมขอคลิกค้างไว้ก่อนนะ ขอไม่พูดถึง เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวขอไปพูดถึงวิชาเลือกเสรีอันนี้ก็คือจะคล้ายๆกัน คือพอมีเลือกเสรีเนี่ยเขาก็จะมีข้อแม้ แต่จริงๆอะเขียนคล้ายๆกันหมดแหละว่า วิชาต้องไม่ใช่วิชาอบรมอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ต้องมีชื่อวิชาตามต่อไปเนี่ย คือคือห้ามเป็นเลือกเสรีอะไรเงี้ยก็ไล่ดูนะครับผม ดูคร่าวๆ เพราะว่าคนชอบถามเรื่องวิชาเลือกเสรีเหลือเกิน ก็เดี๋ยวไว้แนะนำวันหลังก็คือเอาจริงๆอ่ะเลือกโสตกระทัดก็ได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวสดกระทัดไว้ในคลิปถัดๆไปแล้วกันครับผมวันนี้พูดคร่าวๆเฉยๆว่าเลือกเสรีเนี่ยคือวิชาต้องห้ามห้ามที่จะลงเนี่ยถ้าไม่ใช่วิชาพวกนี้ลงได้อ่าเสร็จปุ๊บ มาถึงไอ้ไอ้เนี่ย ดูรายละเอียดนะครับผมดูรายละเอียดเอ้ยงั้นเดี๋ยวผมแบ็กกลับไปกัน อันนี้คือดูรายละเอียดนะครับผมรายละเอียดชุดวิชาอันเนี้ยมันจะบอกได้ชอบมีคนชอบโพสต์ในกลุ่มอยู่นะครับผมหรือในไลน์ชอบว่าว่าวิชานี้ยากไหม วิชานี้ยากไหมอ้าวดูก็เราก็เอาวิชารหัสวิชามาดูก็ได้อ่ะสมมติเนี่ยผมดูเนี่ยอ่ะ เอาอะไรดีวะ อ่า ผมขอดูอันนี้แล้วกันนะ เอาเลขละกันเดี๋ยวคนว่าอ่าคณิตศาสตร์ สถิติปริมาณเนี้ยยากไหมอ่าผมสมมุติเอาวิชาเนี้ยปุ๊บ มันก็จะบอกชื่อวิชาเนี่ยมาว่าเนื้อหาในทั้งเล่มเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะเป็นของชื่อหน่วยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาดูเนี่ยยากไหมยากไหมอ่า ไม่รู้เลยแต่ละตัวมันคืออะไรอ่า งั้น ก็ก๊อปไปปี้เลยครับก๊อปปี้ไปเลยแล้วก็ไปหาใน Google อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับเผื่อใคร แบบ สงสัยเอ้ยลงไปมันยากหรือเปล่าจะเอาเนื้อหามาอ่านก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่าผมเอาตัวนี้กันเอาเป็นภาษาอังกฤษจะได้หาง่ายๆนะครับผมว่าไอ้ตัวเนี้ยเอ้ยหน้าตาเป็นยังไงวิยากไหมอะไรไม่ยากเราก็ดูไปเนี่ยเนี่ยใน Google ก็จะมีวิดีโออยู่เราก็ดูไปว่าเฮ้ยมันยากเปล่าว่ายากสำหรับเราไหมอะไรเงี้ยเนี่ยก็จะมีเนื้อหาเต็มไปหมดบางทีก็ชื่อวิชายาวๆไปเลยอะไรเงี้ย เนี่ย เนี่ยยากไหมเราดูอุ้ยกราฟอู้สูตรเต็มไปหมดอ่าอย่างนี้ก็บางคนก็อาจจะบอกว่ายากเพราะว่าไม่มีคนสอนเราต้องอ่านเองนะครับอันนี้ยากไหมผมก็ไม่รู้ผมก็ว่าเออก็ยากมั้งครับอ่าอะไรอย่างเงี้ย อ่าผมก็ปิดไปนะครับนี่คือการตัวอย่างก็คือเอาชื่อวิชาเนี่ยมาหาในเนี้ยแล้วดูว่ามีเนื้อหาอะไรอันนี้ขอ ข้ามไปก่อนเลยนะครับจบขอจบในเรื่องแค่นี้นะครับผมต่อไปอันนี้ขอปิดไปก่อนนะครับผมที่ว่าเลือกเข้ามานะครับ ต่อไปจะไปพูดถึงอ่า นี่ อันนี้กลับมาของจริงแล้วนะครับผม เขาจะบอกว่า นี่ผมขอยกตัวอย่างกรณีวุฒิมสามนะไอ้วุฒิมหกหรือมสามปวชอะไรเงี้ยครับผมว่าอ้าวสมมตินักศึกษาปีหกสามนี่ผมผมสมมุตินะมันจะมีภาคต้นกับภาคปลายเห็นไหมครับผมอันนี้ก็คือคนที่สมัครเรียนตอนภาคหนึ่งนะครับผมก็ช่วงเดือนเมษาถึง น่าจะประมาณ สิงหาแล้วกันสิงหาหรือกันยาเนี่ยครับผมอันนี้นะครับผมจำไม่ค่อยได้ไม่แม่นเท่าไหร่ก็ ประมาณนั้นตัวนี้สำหรับคนที่สมัครตั้งแต่เดือนพฤศจิกามาครับถึงเดือนกุมภาเนี่ยก็จะเรียกว่าภาคปลาย อ่าถ้าใครสมัครเทอมหนึ่งภาคต้นเทอมสองก็ภาคปลายถ้าใครภาคหนึ่งให้ดูตารางซ้ายนะครับผมไอ้ไอ้ครึ่งเนี้ยไม่ต้องไปดูเลยด้านขวาแต่สำหรับคนที่ สมัครทางภาคหนึ่งก็ดูตรงนี้นะครับ ภาคสองไม่ต้องดูถ้าคนสมัครภาคสองเนี่ยดูฝั่งนี้ฝั่งเดียวเลยนะ ฝั่งขวาไอ้ซ้ายเนี่ยไม่ต้องไปดู อ่า เสร็จปุ๊บ แต่เนี้ยสมมุติว่าแล้วกันนะ ว่าผมเป็นนักศึกษาปีหกสามที่สมัครมาเทอมต้นหรือภาคหนึ่งอ่ะ ผมก็ลงของเทอมหนึ่งไปแล้วเทอมสองก็แล้วลงตามนี้ อ้าวแล้วปีสองเทอมหนึ่งเนี่ย อ่า ปีสองเทอมหนึ่งก็คือเทอมแรกอ่ะเราคือหนึ่งทับหกสามใช่ไหมของปีหนึ่งเทอมสองก็คือปีสองทับหกสามใช่ไหมต่อไปก็คือหนึ่งทับหกสี่เราก็ต้องลงตามนี้ อ่า ก็คือปีสองพอเทอมถัดไปอ่ะ คนที่สมัครเทอมภาคต้นก็ต้องมาดูตรงนี้ อ่า ดูไปเรื่อยๆ อันเนี้ยผมก็จะเป็นภาคต้น ผมก็จะดูเนี่ย ผมก๊อปมาแล้วเนี่ย ผมจะลงวิชาพวกเนี้ย อ่ะ ของเอกการเงินเนี่ย การตลาดอะไรเงี้ย อ่า อันนี้ก็คือเป็นที่มาของว่าเราจะเรียนเอกอะไรนะครับผม เดี๋ยวไอ้พวกลิงก์ต่างๆเนี่ย ผมจะโพสต์ไว้ใต้คลิปของ YouTube นะครับผม ก็สามารถคลิกเข้าไปโดยตรงไม่ต้องมาหาใน Google แบบผมก็ได้ แต่ผมเป็นการแนะนำว่าในการค้นหาเนี่ยมันควรจะค้นหาอะไรยังไง เพราะว่าคนมาถามในกลุ่มอย่างเงี้ย ผมก็ไปเสิร์ชอย่างเงี้ยทุกครั้งให้คนใครถามผม ผมก็ไปหาไปหาอย่างเงี้ยทุกทีแหละ อืม ตอนนี้ถ้าบางคนรู้ว่า เอ้ย ผมใช้วิธีอะไรทุกคนก็สามารถหาได้ด้วยตนเองนะครับผม อันนี้ผมขอปิดไปก่อนนะครับ ว่าผมจะลงสามวิชานี้นะครับ อันนี้หน้าหลักสูตรนะครับ เดี๋ยวไว้โพสต์นี่ไอ้นี่ครับผม เสร็จปุ๊บ เราก็จะดูไอ้ไอ้เรื่องใบลงทะเบียนเรียนก็พูดอีกครั้งครับ พูดมาประมาณ สองสามคลิปแล้วนะครับผม ก็จะบอกว่า อ่า ช่องแรกเนี่ย เนี่ยใส่รหัสนักศึกษา ช่องสองชนิดการลงทะเบียนใช่ไหม การลงทะเบียนก็จะมีแบบว่าลงทะเบียนเรียน เพิ่มชุดวิชา ชำระเพิ่ม ลงทะเบียนสอบซ่อม ลาพักเงี้ย ถ้าใครจะลงทะเบียนเรียนก็อันนี้ เพิ่มชุดวิชาก็หมายถึงว่า คือลงไปแล้ว ตอนก่อนจะหมดเขตลงไปหนึ่งวิชาเงินยังไม่พอก็ลงไปหนึ่งก่อน แล้วก็ไปเพิ่มหลังจากวันหมดเขตไปเงี้ย ไอ้ชำระเพิ่มเติมเนี่ยสำหรับคนที่เออมีเงินค้างไว้จากเทอมก่อนเงี้ยเอามาใช้นะครับ ส่วนสอบซ่อมนี่ก็คือสอบซ่อมคนก็รู้อยู่แล้ว ลาพักการศึกษานี่ก็คือว่าอืมไม่ไม่ประสงค์ที่จะลงทะเบียนเรียน แต่ว่าต้องลงนะ ถ้าถ้าไม่ลงพักการเรียนจะไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนเรียนเทอมถัดไป อ่า อันนี้นะครับผม อันนี้ผมก็จะใส่เป็นเลข อ่า เลขสองนะครับ อ่า อันนี้ผมก็ใส่เป็นเลข เลขหนึ่งนะครับ ผมว่าลงทะเบียนเรียนนะครับผม อ่า อันนี้เลขหนึ่งลงทะเบียนเรียน ต่อไปปีการศึกษาก็คือหกสามผมก็ใส่ไปหกสามนะครับผมหกเอ้ยหกสี่ หกสี่ หกสี่นะครับ ภาคเรียนที่จะลงต้องดูก่อนนะครับ ว่าภาคเรียนเป็นอะไรก็ดูตรงนี้ ภาคเรียนที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งถ้าเทอมสองก็ใส่เลขสองนะครับถ้าภาคพิเศษก็ใส่เลขสามนะครับ อ่า อันนี้ ก็จะใส่เป็นเลขหนึ่งนะครับผม ลงกี่วิชาก็สามวิชานะครับผม แล้วจะลงวิชาอะไรมั่งก็ตะเกียดูมาแล้วว่าลงตามตารางอะไรเงี้ยสามวิชา ผมก็ใส่ใส่ใส่ไปก็ อ่า ต้องใส่เลขหนึ่งตลอดนะหนึ่งคืออะไรเอามาดูครับผมหนึ่งก็เนี่ยอึ๊บนี่คือหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือซื้อไม่ซื้อนะครับผม ซื้อก็คือคนที่ลงทะเบียนเรียนครั้งแรกนะครับ มหาลัยบังคับว่าทุกคนต้องซื้อหนังสือนะครับ ไม่ซื้อไม่ได้ครับ ไม่ซื้อก็ไม่ให้สอบทุกวิชาก็ไม่ต้องเรียนครับผม ไปเอาหนังสือมาจากคนอื่น มาจากชาวบ้านจากรุ่นพี่อะไรมา จะไม่ซื้อได้ไหมไม่ได้ต้องซื้อนะครับ ไม่ซื้อก็ไม่ให้เรียนไม่ให้สอบ ก็คือจะมีจดหมายไปบ้านว่า เออ ต้องซื้อนะเออกรณีไม่ซื้อก็คือว่าเคยลงไปแล้วอ่าสอบซ่อมก็ไม่ผ่านจะลงใหม่ก็ต้องไม่ซื้อนะครับผม แต่ก็มันก็มีเงื่อนไขอีกว่า ถ้าวิชานั้นมีกับการปรับปรุงแม้เราจะเคยลงไปแล้วเราตกเราลงซ้ำเราก็ต้องซื้อหนังสือนะครับผม อันนี้ขอจบไปเรื่องเท่านี้ ต่อไปก็เป็นเรื่องคิดราคาเงินนะครับผม เราก็จะมาคิดราคาเงินกัน ว่ามันคิดยังไง อ่า ไอเรื่อง เออเดี๋ยว อืม อันนี้เดี๋ยวไปเปิดอีกอันก่อนนะครับผม อ่า ค่าบำรุงการศึกษานะครับผมก็ใส่ประมาณห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยเลย อ่า มีคนคำถามว่า เอ้า จ่ายตอนไหน ก็ต้องจ่ายตอนเทอมหนึ่งเทอมสองและภาคพิเศษนะครับผม ถ้าสอบซ่อมก็ไม่ต้องจ่ายไงครับห้าร้อยอันนี้เราก็ไปเอาวิชาแต่ละวิชาที่ซื้อหนังสือราคาเท่าไหร่ มาดูกัน อันนี้ผมขอดูสามศูนย์สองศูนย์แปด คือเดี๋ยวประเด็นคือตรงไฟล์เนี่ยผมเคยมาค้นหาแล้ว คือบางอันเป็นรูป บางอันเป็นตัวหนังสือ ถ้าเป็นรูปมันจะหาไม่เจอเรา ผมก็ขอเลื่อนเลื่อนกันละกันนะครับผม ผมจะลงวิชาหนึ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผมก็จะดูครับว่าวิชาที่ผมลงคือ มันเสิร์ชไม่ได้ครับ ผมขอเลยขอเลื่อนแล้วกันครับผมสามศูนย์สองศูนย์แปดนะครับ ภาคหนึ่งนะครับ นี่สามศูนย์สองศูนย์แปด ช่องมันจะมีสองช่องนะครับ ก็คือหนึ่งพันสองซื้อกับไม่ซื้อก็คือ ดูแค่สองช่องนี้นะครับผมช่องอื่นไม่ต้องดูนะครับ อันนี้ใส่ไปเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม ใส่ทดเลขแล้วกันครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาท อ่า เดี๋ยวพูดถึงตารางก่อนนะนี่ไอ้สามวิชานี้ที่มาก่อนหน้านี้ตารางทุกสาขาวิชาทุกวิชาเอกนะครับผม ทางมหาวิทยาลัยอ่ะคือว่า เขาจะเตรียมไว้ให้นะครับผม โดยที่ว่าวันสอบ จะไม่ค่อยชนกันเลยนะครับผมตามปกติ อ่า ผมก็เลยไม่ได้ไปดูวันสอบมาดูเรื่องเงินเลยครับว่า เอ้ย ลงตามนี้แน่นอน วันสอบไม่ชนอยู่แล้วมหาลัยจัดมาให้ อ่า อย่างนี้นะครับผม ต่อไปผมก็จะไปดู สามศูนย์สองหนึ่งศูนย์ นะครับ สามศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม อ่า ผมก็ใส่ไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อไปไปดู สามศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง สามศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งพัน บาทนะครับผม อ่า หนึ่งพัน บาท ปึ๊บ อันนี้เดี๋ยวผมมาขอพูดถึงวิชาอื่นก่อนนะครับ เพื่อป้องกันความงงและงงๆนะครับผม อย่างเงี้ยมันมีช่อง เดี๋ยวดูว่ามีช่องหลายๆอันไหม อ่า สมมุติว่าเป็นช่องนี้แล้วกัน อ่ะดูนี่ การฝึกงานวิชาชีพสาธารณสุขนี่ดูดิ มี หกพันสองร้อย หกพันห้าร้อย มีศูนย์บาทอะไรเนี่ย มี หนึ่งพัน มี สองพันหนึ่ง มี หนึ่งพันสามร้อย อู้ย งงจ่ายตรงไหนดี ตามนี้เลยครับผม ถ้าลงครั้งแรกเนี่ย หกพันห้าร้อย บาทครับ นี่กรณีลงสอบซ่อมนะครับ เอ้ย ลงกรณีลงครั้งแรกจ่าย หกพันห้าร้อย นะครับ ถ้าลงครั้งที่สองเนี่ย อ่า เขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายค่าหนังสือ จ่ายศูนย์บาทเลยครับผม อันนี้เป็นราคาที่ถูกมากเลยครับ ที่เคยเห็นมาว่าไม่ซื้อศูนย์บาท แต่เวลาซื้อนี่ หกพันห้าร้อย เลยนะครับ อ่า อันนี้ให้ดูก่อนนะครับผม ส่วนอันเนี้ย เห็นไหม ซื้อ สองพันหนึ่ง ไม่ซื้อ สามพันสามร้อย หนึ่งพัน ไม่ต้องสนใจครับ ไอช่องนี้อย่าไปสนใจมัน ดูเฉพาะช่องหนึ่ง ช่องสอง เขาแค่แยกออกมาว่า ไอวิชาพวกเนี้ย เนี่ย ค่ากิจกรรมเนี่ยยังไม่รวมค่าวิชาเนี่ยมันเท่าไหร่อะไรเงี้ย อืม ก็คือบอกค่า ค่าวัสดุอย่างเดียว หกพันสองร้อย ยังไม่มีค่า ค่าชุดวิชา ค่าวัสดุอะไรเนี่ย เห็นไหมครับ หนึ่งบวกสอง อะไรเขาเนี่ย อ่า ดูแค่ช่องหนึ่ง ช่องสองนะครับผม ต่อไป เนี่ย ผมก็รวมเงินมาแล้ว ก็พันสองใช่ไหมครับ พันสองร้อย พันสองร้อย หนึ่งพัน แล้วค่าบำรุงตะกี้เขียนไปห้าร้อยนะครับ เลขที่ออกคือ อ่า สองสองเป็นเก้าร้อยนะครับ สามพันเก้าร้อยบาทนะครับผม ก็เอาไปเลย เขียนไปเลยครับ อันนี้คือการ คำนวณของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับผมก็เป็น สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ตัวเลข มัน ไม่ใช่ผมบวกผิด สามพันเก้าร้อย นี่คือตัวตัวข้างล่างนะครับ สามพันเก้าร้อย สามพันเก้าร้อย นะครับคือตัวข้างล่างแต่ตัวข้างบนเนี่ยคือค่าวิชารวมกันเฉยๆ พันสอง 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 ก็ สามพันสี่ร้อย นะครับผม สามพันสี่ร้อย อันนี้คือ สามพันสี่ร้อย เนี่ยก็เขียนแค่เนี้ยสองใบครับผมใครจะทำรูปแบบผมแบบนี้ก็ได้นะทำในมือถือหรือทำในคอมก็ได้นะแล้วก็เอาเอาแท็บเล็ตหรือเอา เอามือถือไปยื่นให้เขาให้เขาเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือไปรษณีย์เขา พิมพ์ให้ก็ได้เนี่ยอันเนี้ยใส่รหัสนักศึกษาใส่อะไรครบไปจ่ายเนี่ยธนาคารนี้โอ้โหโลตัส บิ๊กซี โรบินสันโออะไรเยอะแยะครับตามห้างเปิดอยู่แล้วครับผมเสาร์อาทิตย์โอ้โหอะไรก็เปิดนะครับผม สะดวกนะครับผมมีตั้งหลายธนาคารนะครับเวลาเราจ่ายเสร็จแล้วเขาอาจจะคืนใบนี้ให้เราหรือไม่คืนให้ก็ได้นะครับผม อ่าส่วนสมมติเขาคืนเรากลับมาแล้วก็เก็บไว้เฉยๆนะครับไม่ต้องไปส่งไปให้มหาลัยเลยนะครับเก็บไว้เป็นหลักฐานเผื่อมีปัญหาแต่มันไม่มีอยู่แล้วครับไม่ต้องส่งอะไรไปเลยครับจ่ายปุ๊บเข้ามสธเลยแต่ว่าอาจจะเข้านานแสนนาน นานเกินนาน บางบางคนคิดว่าเฮ้ยจ่ายไปแล้วจะเข้าระบบทันทีไม่มีทางครับนานอยู่ครับบางทีเป็นเดือนหลายเดือนนะครับผม อันนี้ก็คือ การลงทะเบียนนะครับผมต่อไปเดี๋ยวขอพูดถึงวันสอบแล้วกันครับเพราะว่าตะกี้ดูเฉพาะเรื่องจ่ายเงินอันนี้จบไปแล้วการลงทะเบียนนะครับ มันมีสองแผ่นก็เขียนสองแผ่นไปเลยครับบนเนี่ยเดี๋ยว ปิดไปแล้ว ก็คือจะเกี้ยอันเนี้ยมันจะมีแผ่นเจ้าหน้าที่แผ่นนักศึกษาอะไรเงี้ยก็เขียนไปสองแผ่นแล้วครับผม จะปริ้นก็ได้จะถ่ายก็ได้หรือจะเขียนใส่มือถือใส่คอมก็ได้นะครับผม อันนี้ก็ไปดูอ่าต่อไปก็ไปดูวันสอบนะครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้ก็จะวันสอบ นี่ก็จะมีกลางภาคใครเลือกกสองอะไรเงี้ยครับผม อันนี้ก็มาดูตะกี้ผมเลือกไปเป็นอะไรนะ ก็ ก๊อปปี้จดไว้หรือระบายสีก็ได้ใครมีรูปก็ถ่ายไว้ก็ได้เผื่อจำไม่ได้เอามาจดใส่กระดาษก็ยังดีนะครับผมว่าเอ้ยสอบวันไหนจะได้ดูคร่าวๆนะครับผม เผื่อมีการเลื่อนอะไรก็ดูแค่เสาร์อาทิตย์นะครับผม อันนี้ก็ดูสามศูนย์สองศูนย์แปดนะครับ สามศูนย์สองศูนย์แปดอันนี้ไม่มีครับมีสามศูนย์สองหนึ่งหนึ่งนี่ครับเห็นไหมครับ สามศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง สามศูนย์สองศูนย์แปดไม่มีสามศูนย์สองหนึ่งศูนย์ อ่า นี่ไม่มีครับสามศูนย์สองหนึ่งศูนย์นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะดูว่ามันสอบวันไหนก็มาดูนี่เห็นไหมครับสอบบ่ายโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะครับนี่สำหรับภาคหนึ่งนะครับผมเราก็ไล่ดูไปครับว่าสอบวันไหนครับผมงั้นก็ น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับในการลงทะเบียนนะครับผม